สวัสดีค่ะ มาจ้ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา ว้าว
อืม
เอาเลยจ้ะมากินน้ำกันฮ้อนๆ
ข้าวฉันขายหมดแล้วอ่ะ
อืม
ถ้าเหลือเยอะเลย
นี่ก็เกือบไม่ได้เขาเหมาแล้วเนี่ยเขาใจดีให้
แซ่บบ่
ใช่ไหม กินมือ
อืม
40 บาท หมู40
อืม อืม ป๋า
ป๊อกมันจาง
กินไปเลยลูก
อืมฮ้อน
เออเขาอยากไอแล้ว
อืม
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า